ไงนะ
จะเอาปลาน้องบอกว่ามันอยู่แต่ส่วนหางน้องไม่ให้น้องบอกว่ามันไม่สดพอ
อืมอ่ะ โอ้
มันไม่หวานพอเจ้าของร้านเจ้าของร้านน่ารักมากน่ารักมากต้องบอกเลย
โอ้โห
แล้วก็ทำบุญเก่งมาก
อ่ะ
อะไรลูก
โอ้
อ๋อเหรอโอ้ขอบคุณค่ะเป็นเพื่อนกัน เขา เขาจะมาขายดีๆเหมือนกันทอดมันด้วยนะ มันมันอะไรนะ ทอดมัน ทอดมันปลากายสามารถสั่งได้นี่ค่ะทุกคนถ้ามาที่ตลาดธนบุรีนี่นะ
แซ่บ ตะ แข็งลิ้น ตะแคงลิ้น
เนี่ย
อย่างนี้แหละ
เห็นไหมเห็น
แบบเลียเลยอะเหรอ
ดูพระเจ้าโทรสั่ง โทรสั่งได้นะจ๊ะทุกคนจ๋าฝากร้านน้องด้วย โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โหตะแคงเลียเอ้ยไม่ใช่ ตะแคงลิ้น ของเขาสะอาดมาก ใครมาแถวนี้
คือมันสดมากอะเนาะ
โอ้โหนี่
แล้วหนูทำความสะอาดยังไงอะเอาน้ำฉีด
อันนี้ไฮเอาไปยัง ไฮเอาหอยนี่ไปยัง ฮะ เอาไปยังหอยใหญ่อะ กันเหรอ
เขามากินโดยตรงค่ะเขามาถึงปั๊บเขาสั่งแล้วก็เผาย่างทำอะไรแล้วก็นั่งรอกินกันดูสิ
โอ้ โห
อ้วนดูสิ อ้วน
ให้เห็นแล้ว ฝั่งนี้อีก คนเยอะมาก
อะไรประเทศไทยมันจะน่ากินขนาดนี้ดูสิกับคนทำอะไรที่เขา
ปลาอบโอ่งค่ะ นี่นะคะวันนี้เราพามาบุกตลาด อันนี้ตลาดอะไรนะคะ
ธนบุรี
ธนบุรี
ธนบุรีที่อยากได้ตัวที่สวยที่สุดเหมือนพี่อ่ะ
นี่
หัวเราะ
ปลากระพงเผาเกลือก็มีนะคะ
ไม่อบโอ่งจ้ะ
ปลากระพงอบโอ่ง อ๋อนี่ไงโอ่งพี่ก็ว่ามีโอ่งไว้ทำไม
เดี๋ยวพี่จะสั่งน้องไว้ประจำได้ไหมค่ะ กระทิงได้ไหม
เออ
เอาเบอร์ใครดี
ขอเบอร์ ถอดแว่นถอดแว่น
เบอร์ เบอร์ใครดี แล้วกุ้งเท่าไหร่ลูก อ๋อ
ค่ะ
เอาที่ตัวนะลูกนะตัว
ปลาอบโอ่งก็มีสดสดก็มีค่ะเยอะแยะเลย
เออมีอบโอ่งด้วย
เออกุ้งก็น่ากิน อุ้ยขอโทษค่ะ
คุณน้องข้างนอก
หอยหวานมีมีมุกเบโลไหม นี่เราเน้นหอย อู้ตัวใหญ่มาก เนื้อปูก็มี หอยตัวใหญ่มาก ใครจะมาซื้ออะไรก็มา นั่นไง ไฮสั่งปลาอบโอ่งอยู่ โอ้ยมีมุกเมโลไหมเนี่ย สดๆทั้งนั้นเลย น่ากินมากเลย น้องเนื้อปูนี่ขายไงอะคะ
อันนี้ขีดละสองร้อยห้าสองร้อยสามสิบครับ
หรอ
ครับผม
และอันนี้อะ ครึ่งโลเหรอ
ครับผม อันนี้ขีดละร้อยหกสิบครับลูกค้า
หรอ
ครับเจ๊ครับ
นี่ หรอ
ครับครับ
สวยพากินหอยนะคะ มีหอยนานาชนิด อุ้ยปลาเก๋า ทอด อุ้ยไอ้กดคัง นี่ปลาแม่น้ำนี่ น้อง น้องไม่เจอมุกเมลโลบ้างเหรอ
หอยหวานเป็นต้องไปลูกค้าต้อง
โอ้
ลูกค้าว่าลูกค้าเจอบ้างไหมนี่เป็นหอยหวานเป็นเลย
โอ้ โลใช่ไหม อือหือสารพัดหอย
ปลาแทงลิ้นเหรอ ปลาแทงลิ้นอ๋อ ร้านนี้เลิศมากถ้ามาที่นี่
แซ่บ
ถ้ามามาดูเนี่ย